เสิร์ฟไปไหน อาครับจี้มาที่เดิมคราวนี้อุบังเจียรับได้จงกุ้ยขึ้นตีโอ้โห แม่เจอบล็อก รับแล้วเข้ามือของพรพันธ์ตีอ้าว มาพิมพิยา ขึ้นตีวันนี้ตีหลุดอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของไทยครับ
น่าจะมีฟาวล์ตะข่ายแล้วครับจังหวะนี้ตีออกครับตีหลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ เป็นหูมังเจียนะครับที่ฟาวล์ตะข่าย
ครับ แขนไปกดโดนหัวเน็ตเต็มๆครับพิมพิยาเสิร์ฟ match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุบงเจียรับและยิมจียุ้ยต้องวิ่งไป under ให้อุบงเจียออกมานอกโอ้โหแล้วตีตัวเองครับโอ้ยิมจียุ้ยนะครับ under มาให้กับอูเมืองเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่สามครับเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสองเซตครับ
ครับ เซตห้าชนะไป สิบหก สิบสี่นะครับทีมไทยชนะ